วิธีติดฟิล์มกระจกนะครับผม ของ vivo V91 นะครับผม ข้างในเขาก็จะแถม ผ้านะครับผม ผ้าเปียกและแห้งนะครับผม มาให้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องแกะ พลาสติกออกก่อนนะครับผม ถ้าเป็น ใหม่ๆแบบนี้เราไม่ต้องทำความสะอาดแล้วนะครับ เราก็จะแปะได้เลยนะครับผม ฝั่งที่มี ฟิล์มนะครับผมจะเป็นฝั่งด้านในนะครับที่ไม่มีฟิล์มแบบนี้มันจะเป็นฝั่งด้านนอกนะครับผม วิธีการติดก็ให้เราเอาไปทาบลงแบบนี้นะครับ วางว่าจะเอา ขนาดไหนนะครับผม ให้เราจะติดเราก็ ใส่วัดขนาดก่อนนะครับ นี่เป็นฟิล์มแบบไม่เต็มหน้าจอนะครับผม หลังจากที่เราว่าได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราใช้สติ๊ก เทปใสนะครับ ให้แปะลงไปเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ จากนั้นเราก็ พลิกมาหนึ่งข้างนะครับผม ลอกสติกเกอร์เลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับผม ลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไหนที่ติดก็ให้เอาออกนะครับ ปล่อยลงเลยนะครับผม นี่นะครับมันก็จะวิ่งมาเลยนะครับ จากนั้นก็ รีดอีกทีนะครับผม แกะเทปออก ติดกันแบบง่ายๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ